ขอบคุณครับ หนึ่งสอง ขอบคุณครับขอบคุณมากครับช่วยกันได้ช่วยกันได้ครับ
บรรยากาศมอบ เป็นฝันกำลังใจให้กับว่าที่ผู้สมัครนายก ตำบลปรุใหญ่ครับหมายเลข2กลุ่มปรุใหญ่พัฒนาครับ
ขอบคุณครับขอบคุณมากครับขอบคุณมากครับ
กำลังอยู่ในช่วง เปิดรับสมัคร ว่าที่ผู้สมัครนายก ตำบลปรุใหญ่ผ่านไปแล้วนะครับ
ขออนุญาตนำเรียนนะคะต่อ
ทีมงาน
ผู้สมัครนะคะทั้งสองท่านทั้งสองทีมนะคะค่ะในส่วนของการตกลงนะคะของว่าที่ผู้สมัครสมาชิกสภาเทศบาลเขต 2 นะคะก็
ผู้ต้อม ชามามาศอินทรักษา จับสลากได้หมายเลข 1ครับ จากทีม
สามารถตกลงกันได้ก็คือ ทีมของ
ปรุใหญ่ก้าวไกลนะครับปรุใหญ่ก้าวไกล
ทางท่านนายก ว่าที่ผู้สมัครนายกเทศมนตรีตำบลปรุใหญ่นะคะ หมายเลขที่1นะคะ ก็จะเป็นเบอร์ที่1ถึงเบอร์ที่6นะคะ ในส่วนของว่าที่ผู้สมัครนายกเทศมนตรีนะคะ หมายเลขที่2ก็จะเป็นหมายเลข7ถึง12นะคะอันนี้ขอ นำเรียนให้ทุกท่านได้รับทราบในลำดับต่อไปขอให้ว่าที่ผู้สมัครนายกเทศมนตรีทั้ง2หมายเลข และก็ว่าที่ผู้สมัครนะคะสทเขต1เขต2เข้าที่ห้อง ลำปูนะคะ สถานที่รับสมัครนะคะ เพื่อจะให้ท่านได้เตรียมยื่นใบสมัครนะคะ ขอให้ท่านได้เตรียมเอกสารหลักฐานให้ครบถ้วนนะคะ หากเอกสารหลักฐานไม่ครบถ้วน ก็จะไม่รับสมัครนะคะ ก็ให้ท่านได้เตรียมให้พร้อมนะคะ ขออนุญาตเรียนเชิญค่ะ
บรรยากาศการเปิดรับสมัคร นายก เทศมนตรีตำบลปรุใหญ่วันแรกนะครับคือวันที่ 31 มีนาคม 2531 มี2ทีมด้วยกันนะครับ ทีมแรกจับสลาก ได้เบอร์1นะครับ ปกามาศอินทรักษา ทีม ก้าวไกลปรุใหญ่นะครับ และอีกหนึ่งทีม จากโคราชชาติพัฒนานะครับ ได้เบอร์2นะครับ ทนายนนท์เป็นผู้นำทีมนะครับ บรรยากาศการเปิดรับสมัคร สมาชิก สภาเทศบาลตำบลปรุใหญ่ นายกเทศมนตรีตำบลปรุใหญ่นะครับวันแรกคึกคักพอสมควรมี2ทีมด้วยกัน ขณะนี้ จะเป็นทีมแรกที่จับได้เบอร์1ทีมปากามาศอินทรักษา นะครับ ให้ไปสมัคร สำหรับสมาชิกสภาเทศบาลคือสทนะครับ เขตที่1 6คน 6คนเสร็จก็ออกมาแล้วก็จะเรียกเขต2นะครับมีด้วยกัน2เขตเทศบาลตำบลนะครับ12เบอร์12คนนะครับ12คน เบอร์ก็จะเบอร์เดียวกันนะครับ ทั้งเขต1เขต2นะครับ สำหรับทีม พัฒนา ปรุใหญ่นะครับก็ได้หมายเลข2ก็รอคิวการรับสมัครสทหรือสมาชิกสภาเทศบาลตำบลปรุใหญ่นะครับ ยืนรอตามคิวนะครับ